ท่านที่เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ ท้ายรายการมีทำนายไพ่ยิปซีฟรีท่านละหนึ่งคำถาม พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามไว้เลยค่ะ อาจารย์อุรชาจะทำนายให้ช่วงท้ายรายการนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็รอเพื่อนนิดนึงนะคะ ทำสมาธินะคะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆหายใจออกยาวๆเป็นการทำสมาธินะคะ ได้ได้ท่านจะได้สัมผัสกับไพ่ยิปซีที่มีพลังเมื่อต้องเมื่อท่านต้องการ ถามไพ่ยิปซีจะสัมผัสกับคำถามของท่านได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากถามอะไรเตรียมคำถามไว้นะคะ ท่านที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ ท้ายรายการมีทำนายไพ่ยิปซีฟรีให้ท่านละหนึ่งคำถามพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามไว้เลยนะคะ อาจารย์อุรชาจะทำนายให้ช่วงท้ายรายการนะคะ ถ้าท่านอยากถามอะไรเตรียมคำถามไว้นะคะหนึ่งคำถาม ทำสมาธิสัมผัสกับไพ่ยิปซีนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มาพบกับ อาจารย์อุรชาพยากรณ์นะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ในรายการอุรชาพยากรณ์ วันนี้อาจารย์อุรชาจะมาบรรยายรายการเรื่อง ดวงดาว และโชคชะตานะคะ วันนี้จะบรรยายเรื่องคนเกิดวันพุธนะคะใครที่ ใครที่เกิดวันพุธก็มารับฟังนะคะวันอื่นก็ฟังได้ทุกวันค่ะแต่วันนี้คือจะบรรยายเรื่องของคนวันพุธนะคะว่าคนวันพุธดวงเป็นอย่างไรนะคะ มารู้จักกับอาจารย์อุรชานะคะ อาจารย์อุรชา จบวิจบวิชาโหราศาสตร์คัมภีร์มหาสัตตเลขเลขเจ็ดตัวสิบเอ็ดฐานนะคะ และไพ่ยิปซี เรียนมาจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในราชินูปถัมภ์เป็นรุ่นที่สาม โดยขณะนั้นมีอาจารย์ ท่านพระอาจารย์ธนกรสินเกษมเป็นนายกสมาคมในสมัยนั้นนะคะ อาจารย์อุชามีความเชี่ยวชาญ ในการพยากรณ์ มาแล้วยี่สิบกว่าปีนะคะ วิชาคัมภีร์มหาสัตตเลขเลขเจ็ดตัวสิบเอ็ดฐานนะคะ เพราะนั้นใครจะดูดวงก็ สนใจ ติดต่อเบอร์โทรนะคะ โทรตามนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> ผิดพลาดผิดพลาดเบอร์โทรตามนี้นะคะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ศูนย์ แปด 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 หก สอง แปด เก้า หก ห้า เฟซบุ๊ก Auracha Khimngulueam นะคะ ท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะท้ายรายการมีทำนายไพ่ยิปซีฟรีให้ละท่านละหนึ่งคำถาม พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามไว้เลยนะคะท้ายรายการ ทำนาย ไพ่ยิปซี นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงของคนเกิดวันพุธนะคะท่านใดที่เกิดวันพุธหรือวันอื่นๆก็ฟังเอาไว้ได้นะคะ วันพุธหมายถึง วันพุธ หมายถึงเป็นดวงดาวเขาเรียกว่าเป็นดาวพระพุธนะคะ วันคนวันพุธหมายถึงนะคะ ครูบาอาจารย์ นักการทูตบุรุษไปรษณีย์นักข่าวนักบัญชีนะคะทนายความ หรือเกี่ยวกับเรื่องร้านถ่ายรูปนะคะ ขายประกันชีวิตทนายความร้านขายหนังสือร้านขายเครื่องเขียนและแบบเรียนนะคะนี่คือเกี่ยวกับคนวันพุธนะคะโรงเรียนสอนภาษาพิมพ์ดีดธุรกิจการเขียน นะการพูดการเจรจาการพบปะผู้คนนะคะมันจะเกี่ยวกับมันจะเกี่ยวกับดวงดาวของคนวันพุธทั้งหมด เพราะนั้นคนวันพุธก็คือเป็นลักษณะ ค้นคว้าชอบคิดชอบเขียนนะคะเจรจาเกี่ยวกับการพูดนะคะประชาสัมพันธ์การสื่อสารทั้งหมดก็จะเกี่ยวกับคนวันพุธนะคะ อ่า คืออ่าตอนนั้นคือคนวันพุธก็ ถ้าท่านใดเกิดวันพุธเราก็จะ ดูดวงตั้งผังดวงนะคะตั้งผังดวงแล้วก็ เราจะดูวัน วันเกิดเดือนเกิดแล้วก็ปีเกิด นะคะดวงดาวทั้งหมดจะมี เจ็ดดวงนะคะ เจ็ดดาวและเจ็ดสีนั้นเวลาการดูดวง เราก็จะใช้ดวงดาวนะคะ ดวงดาวทั้งหมดทั้งเจ็ดดวง แปดดวงรวมทั้งพระราหูด้วยนะคะแล้วก็จะตั้งวันเดือนปีเกิด ว่า คุณเกิด วันพุธนี้เป็นอย่างไรนะคะแล้วเดือนเกิดของคุณน่ะเดือนเกิดไปอยู่กับดวงดาวอะไรนะคะ แล้วปีเกิดของท่านอ่ะปีเกิดไปอยู่กับดวงดาวอะไร เพราะนั้นเราจะเอา เลขเจ็ดตัวสิบเอ็ดฐานเนี่ยตั้งลงในผังดวงแล้วก็จะทำนายดวงชะตาให้ท่านนะคะ เราก็จะรู้ว่าเราเกิดอย่างนี้ดวงเราเป็นอย่างไรนะคะ วันเกิด วันเกิดของวันเกิดของเราน่ะ มันเดินไปตรงไหนบ้างนะคะแล้ว ดาวที่เป็นดาวเดือนเกิด ว่าเดินไปตรงไหนบ้างเหมือนกันในดวงชะตานะคะแล้วปีเกิดนะคะปีเกิดก็จะบอกถึงอนาคตวันข้างหน้าได้นะคะเพราะนั้นวันเดือนปีเกิดนี่คือก็จะไปตามดวงดาวที่ท่านเกิดเวลาเกิดฤกษ์ยามนะคะเพราะนั้นดวง คนวันพุธก็จะเป็นคนกว้างๆกว้างขวางในเกี่ยวของเรื่องการสื่อสารทั้งหมดอยู่แล้วนะคะการสื่อสารการพูดการเขียนการเจรจาการติดต่อทั่วไปเกี่ยวเรื่องเอกสารสื่อสารทุกอย่างนะคะ เพราะนั้นคนวันพุธก็เป็นคน ใจดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เป็นคนใจกว้างนะคะใจดี สามารถ พูดคุยกับคนได้รอบๆข้างหลายๆอย่างนะคะเพราะนั้นคนวันพุธบางทีอาจจะเป็นคนใจดีเกินไปนะคะใจดีเกินไปอาจจะโดนหลอกง่ายนะคะหลอกเรื่องอะไรหลอกยืมตังค์ให้ยืมบางทีก็ไม่ได้คืนอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นใจดีเกินไปนะคะ ความใจดีก็มันก็เป็นเป็นดีสำหรับเราแล้วแต่บางทีเชื่อง่ายเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ต้องวางแผนทำอะไรต้องวางแผนนะคนวันพุธวางแผนให้ดีแล้วค่อยคิดค่อยทำนะคะ อ่า เพราะนั้นคนวันพุธเนี่ย ก็รวมๆแล้วก็จะเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารการพูดทั้งหมดนะคะเอกสารต่างๆนะถ้าดูว่าถ้าถ้าอยากดูว่าดวงท่านเป็นอย่างไรคนวันพุธ อ่าก็มาดูดวงเช็คดวงนะคะ อ่าเราก็จะบอกว่าตั้งผังดวงเอาเอาดาวทั้งหมดเนี่ย ใส่ลงไปในผังดวงเราก็จะดูว่า ดาววันเกิดของท่านคือดาวพุธเนี่ย ไปตรงไหนบ้างนะคะ อ่า ไปตรงคำพูดนะคะ ไปอยู่ตรงบ้าน ไปอยู่ตรงการเงินหรือไปอยู่ตรงหน้าที่การงานนะคะอ่า หรืออยู่ตรงต่างจังหวัดต่างประเทศดาวนั้นก็จะเดินไปแล้วก็จะอ่านตาม ตามดวงนะคะตามดาว แล้วดาวเดือนเกิดท่านเกิดเดือนอะไรแล้วก็จะเอา อ่า ดาวของเดือนเกิดท่านก็ไปตั้งไว้ในผังดวงเช่นกัน แล้วดาวเดือนเกิดท่านก็จะดูว่า ดาวเดือนเกิดท่านไปตรงไหนบ้างนะคะไปตรงญาติพี่น้อง ไปตรงครอบครัวนะไปตรงอสังหาริมทรัพย์นะไปตรงรถ ไปตรงอื่นๆนะคะนั่นคือดาวของเดือนนี้ ดาวของปีเกิดนะคะท่านเกิดปีอะไรดาวก็จะไปอยู่ตรงนั้นเช่นกัน ปีเกิดบอกถึงอนาคตและอื่นๆรวมได้บอกเกี่ยวกับเรื่องทางไกลนะคะการติดต่อนะการทำธุรกิจที่อยู่ทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ อ่าคราวนี้ก็คือ อ่าเราก็คุยกันแค่นี้สำหรับคนวันพุธพอจะเข้าใจนะคะอ่ะคราวนี้ใครมีคำถามเตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้นะคะ ท่านที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ ท้ายรายการแล้วเราจะทำนายไพ่ยิปซีฟรีให้ท่านละหนึ่งคำถามนะคะ พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามไว้เลยนะคะ ใครอยากถามอะไร ถามมาเลยค่ะเราจะตอบให้นะคะท่านถามอะไรคำถามเดียวนะคะ แชร์แล้วอ๋ออยากรู้ว่าปีนี้ถูกรางวัลใหญ่ ที่จะใช้หนี้สิน ให้หมดได้ไหม นะคะ ทำสมาธิสื่อกับไพ่ยิปซีนะคะส่งพลังมาทางไพ่ยิปซีนะคะสื่อว่าท่านถามเรื่องนี้อยู่ จะได้เกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่าค่ะ นะคะเงินเงินนี้โชคลาภนี้จะจะมาจากหน้าที่การงานนะคะ ท่านเป็นคนขยันทำงานอยู่แล้วก็คือจะได้งานเงินมาเป็นก้อนเป็นกำทางนี้นะคะเพราะนั้นโชคลาภใหญ่ยังไม่มีนะคะงานท่านจะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ค่ะมาจากหน้าที่การงานนะคะ บางคนมีโชคก็มาจากการงานไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคนะคะเราก็เขาเรียกว่าเหนื่อยถึงได้ตังค์นะคะ คนต่อไป แชร์แล้วสุปีนี้หนูจะได้ลูกไหมคะ ทำสมาธิ สื่อถึงไพ่ยิปซีนะคะสุ ต้องใช้เวลาค่ะนะคะต้องใช้เวลาดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะบางทีร่างกายอาจจะยังอ่อนแออยู่ออกกำลังกายให้มีสุขภาพแข็งแรง ใช้เวลานิดนึงนะคะ นะใช้เวลาเวลาตรงนี้มีโอกาสว่า อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีคือต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาสร้างบุญกุศลไปคะเด็กมีบุญจะได้มาเกิดนะคะสร้างบุญสร้างความดีไว้แล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้เรามีลูกนะคะขอพรได้นะ ยังไม่หมดความหวังนะคะ อ่าต่อไป แชร์แล้วมีหนูจะเจอเนื้อคู่ใหม่นะคะ เมย์ทำสมาธิสื่อถึงไพ่นะคะหนูอยากถามว่าจะเจอเนื้อคู่ใหม่ เจอค่ะแต่เจอแบบ อาจจะไม่ได้มีพิธีแต่งงานนะคะเจอแบบรักแล้วได้กันเลยนะคะ นะ เจอค่ะ เจอแบบจู่โจมด้วยนะคะไม่ได้ตั้งตัวเลยนะคะ คำถามต่อไปใครมีคำถามนะคะ อ่าอย่าลืมแชร์แล้วนะคะแชร์แล้วเป็นค่าครูนะคะ ชื่อเล่นคำถามนะคะคนละหนึ่งคำถามนะคะ แล้วก็ทำสมาธิว่าท่านอยากถามอะไรทำสมาธิ สื่อถึงไพ่ยิปซีนะคะ สมาธิเป็นเรื่องสำคัญนะคะบางทีใจเราวอกแวกอะ ไพ่ยิปซีอาจจะบอกไม่ตรงกับ สิ่งที่เราอยากถามแต่ถ้าคุณมีสมาธิไพ่ยิปซีจะทำนายถึงจิตและคำถามของคุณได้นะคะ อ่าก็รอเพื่อนๆที่จะเข้ามานะคะ อ่าท่านต่อไป แชร์แล้ว ชาติตะวันการงานครับถามเรื่องการงานนะคะ ทำสมาธินะคะการงานท่านจะเป็นอย่างไร งานคุณดีมากเลยค่ะคุณเป็นคนหาเงินเก่งฝีมือดีได้เงินตลอดเลยค่ะนะคะเงินมาเงินไหลมาตลอดเลยนะคะ คุณเป็นคนหาเงินเก่งที่สุดนะคะดีใจด้วยนะคะ ท่านใดที่จะ ท่านใดที่จะถามนะคะ พิมพ์ว่าแชร์แล้วนะคะชื่อเล่นหนึ่งคำถามเป็นค่าครูนะคะ แชร์แล้วค่ะบีครอบครัว จะอยู่เย็นเป็นสุข ไหมนะคะบีทำสมาธินะคะบี ครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุขไหม ครอบครัวอนาคตมีโอกาสมีอยู่เย็นเป็นสุขแต่ช่วงนี้เหนื่อยสู้ๆไปก่อนนะบีนะ เป้าหมายมีความสุขมีมีทุกอย่างค่ะนะคะตอนนี้ก็สู้ๆนะคะขยันนะบีนะ สู้ๆนะคะหนูเก่งอยู่แล้ว ท่านใดที่เข้ามาแล้วต้องการถามนะคะหนึ่งคำถามไพ่ยิปซีนะคะแชร์แล้วนะคะเป็นค่าครู ชื่อเล่นและคำถามนะคะ อ่าตอนนี้ช่วงรอเพื่อนท่านใดสนใจก็ สนใจดูดวงก็ทางนี้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ศูนย์ แปด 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 หก สอง แปด เก้า หก ห้า เฟซบุ๊ก Auracha Khimngulueam นะคะ แชร์แล้ว ถามเรื่องอาชีพครับออสนะคะ ออสนะคะออสทำสมาธินะคะทำสมาธิสื่อถึงไพ่ ดีค่ะ จะมาจาก งานที่เรารักนะแล้วสิ่งที่แล้วก็จะมาสมหวังสมปรารถนานะคะ คุณกำลังจะมีความรักเดินเข้ามาหาคืองานที่คุณทำเป็นงานที่คุณรักนะคะคุณจะได้พบสิ่งที่สุขใจเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะทำงานอย่างมีความสุขนะคะออสนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เราจะมีเวลากันไม่มากเท่าไหร่นะคะก็มาคุยกันวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ท่านใดสนใจที่อยากจะ มาฟังการพยากรณ์ก็ คอยติดต่อนะคะ เราจะลงเวลาไว้ทางเฟซว่าจะมาพยากรณ์เวลาไหนนะคะเพราะบางวันเวลาสะดวกไม่ตรงกันบางบางทีก็กลางคืนบางทีก็กลางวันนะคะ บางคนบอกว่าอยาก ดูรายการจังเลยกลางวันทำงานไม่ว่างนะคะ บางคนบอกว่า กลางคืนดีกว่าเลิกงานแล้วมานั่งดูได้นะคะก็คือแบ่งๆกันดูนะคะใครว่างกลางวันก็ดูกลางวันใครว่างกลางคืนก็ดูกลางคืนแต่คนไหนที่พลาดโอกาสยังไม่ได้ดูก็ย้อนหลังไปดู YouTube ได้นะคะ ไปฟังไปชมทางนั้นได้นะคะ รายการเราจะมีไปเรื่อยๆถ้ายังมี ท่านเข้ามาชมมาสนับสนุนเรานะคะ อ่าวันนี้ท้ายรายการนะคะท้ายรายการก็ขอ เท่านี้ก่อนนะคะวันหน้าเรามารับฟัง รับฟังกันอีกนะคะ อ๋อยังมีคนเข้ามาอีกเหรอคะ แชร์แล้วครับเอกเรื่องความรักครับ ค่ะเอกเอกตั้งสมาธินะคะสัมผัสไพ่ยิปซีนะคะเรื่องความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักชอบอิสระค่ะนะคะความรักของคุณชอบอิสระ ไม่ชอบจู้จี้จุกจิกนะไม่ชอบมาให้ความรักมาเป็นเจ้าชีวิตนะคะ อ่าความรักคุณเป็นอิสระนะคะ ก็คือไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้เป็นเจ้าชีวิตของเราแต่ทำอะไรก็ต้องพยายามเข้าใจกันนะคะ อะไรที่จู้จี้กันไปก็ ยอมยอมกันนิดนึงก็จะผ่านไปเองนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าจะเรื่องเสียทุกอย่างนะคะความอิสระก็คือ ทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเองชอบอิสระนะคะชอบอยู่ ชอบอยู่เป็นคู่ คุยกันดีๆบางคนว่าถามอะไรมากก็ไม่ชอบจู้จี้นะคือความชอบอิสระนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรความอิสระ เสรีเป็นได้กับทุกๆคนแต่เราต้องอยู่กันแบบเข้าใจกันนะคะรักกัน คนเราที่เข้าใจกันแล้วอยู่กันได้ค่ะไม่มีปัญหาอะไร นะคะอ่าคราวนี้ท้ายรายการนะคะ ก็ขอให้ท่านที่เข้ามา รับชมรายการอุรชาพยากรณ์นี้จงมีความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโชคดีขอให้ทุกท่านปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะพุทโธโชคดีค่ะ